เราก็จะใส่ไข่ตามไปด้วยไข่
อ๋อไข่ไข่ไก่อย่างเงี้ยเหรอพี่
อ่าใช่ไข่ไก่ไข่เป็ด
ได้หมดใช่ไหมอ่า
ได้หมด เราต้องใส่ แล้วก็ตีให้มันเข้ากัน
ครับ
กับตัวนี้ หลังจาก
ใส่แล้วน้ำมันจะข้นเลยนะพี่นะ
ใช่ ไข่ไข่ขาวมันก็จะสุกแข็งตัวขึ้นมามันก็จะเข้มข้นขึ้นมาเลย
ครับ ดูครับหอมหอมน่าทานเลยอ่ะ
นี่นะครับ เราก็ต้องรอรอให้ไข่สุกพอไข่สุกสักหน่อย
ครับ
เราก็จะเติมนมสดไปอีก เพราะนมสดนี้ก็จะใส่ประมาณ กระป๋องหนึ่งกระป๋องนะครับที่ใส่ นมสดนี้ก็ทำให้มันเข้มข้นได้เหมือนกันครับมันจะข้น
ครับ
นะ
นี่ครับ
อันนี้ปลาหมึกที่เราลวกไว้นะครับ
อ่า
เป็นเนื้อปลาหมึกล้วนๆเลย นะ ก็ใส่หอมใหญ่นิดนะ แล้วก็ใส่ นี่ก็เป็นกระเทียมที่เราเจียวไว้
กระเทียมเจียวครับ
ครับ แล้วก็ ใช้สีนวลหน่อยเราก็ต้องใส่น้ำมันพริกเผาเข้าไปอีกนะ ขึ้นมา
สีสวยหอมน่าทานมากครับโอ้โห
พอหลังจากนั้นเราก็เติมไปด้วยผัก มีตั้งโอ
ครับ
ตั้งโอที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ พริกชี้ฟ้าแดงที่เราอันนี้เราล้างแล้วนะครับเราเตรียมไว้
อ่า
นี่
สีสันสวยมากพี่
ความเข้มข้นมันก็คือไข่กับนมมันจะเกาะกัน
ครับ
นะครับมันจะเป็น จะเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม
ปลาหมึกล้วนๆนะครับ เนื้อปลาหมึก
แล้วอย่างนี้พี่ตักถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าเราตักไม่แพงครับห้าสิบบาท
เหรอครับโอ้โห
ใช่เราตักไม่แพงห้าสิบบาท
ครับครับพี่ แล้วถุงใหญ่ๆเลยนะ
ใช่ครับ
ร้านนี้แบบโอ้โหปริมาณให้แบบเยอะมาก
ก็ตักแค่ถุงห้าสิบบาท
ครับ
นะครับเนี่ย เข้มข้นแล้วครับสวยงามมาก
นี่สวยงามน่าทานมากครับ
สีสัน
แค่นี้ใช่ไหมพี่พร้อมเสิร์ฟแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เสร็จแล้วตอนนี้เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย
พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ